สี่สิบเอ็ด ในการสืบสวนข้อเท็จจริง ให้แจ้งเรื่องที่ถูกกล่าวหา หรือถูกร้องเรียน ให้ผู้ถูกกล่าวหาทราบ และให้ผู้ถูกกล่าวหา ชี้แจงข้อเท็จจริง ภายในเวลาที่กำหนด ถ้าเห็นว่ากรณีมีมูลที่ควรกล่าวหาว่ากระทำผิดวินัย ให้ทำอย่างไร กไก่ หากถูกกล่าวหาว่าผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ให้ผู้บังคับบัญชานำสำนวนการสืบสวนข้อเท็จจริง มาพิจารณา สั่งการลงโทษตามควรแก่กรณีความแก่ความผิด ขอไข่ ผู้บังคับบัญชาสามารถพิจารณาการลงโทษตามควรแก่กรณี แก่ความผิดได้เลย โดยไม่ต้องดูสำนวน คอควาย เรียกผู้ถูกกล่าวหามาอบรมสั่งสอนตามควรแก่กรณี แล้วทำบันทึกเป็นหลักฐาน งองู ลงโทษให้สาสม ตอบ กไก่ หากถูกกล่าวหาว่าผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ให้ผู้บังคับบัญชานำสำนวนการสืบสวนข้อเท็จจริง มาพิจารณา แล้วสั่งการลงโทษตามควรแก่กรณีความแก่ความผิด สี่สิบสอง การพ้นจากตำแหน่งของข้าราชการตำรวจ ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จเรตำรวจแห่งชาติ และรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือตำแหน่งเทียบเท่า ให้นำความกราบบังคมทูล เพื่อทรงมีพระบรมราชโองการ ให้พ้นจากตำแหน่ง เว้นแต่กรณีใดที่ไม่ต้องนำความกราบบังคมทูล เพื่อทรงมีพระบรมราชโองการให้พ้นตำแหน่ง กไก่ พ้นตำแหน่งเพราะความตาย ขอไข่ พ้นตำแหน่งเพราะออก คอควาย พ้นตำแหน่งเพราะประพฤติไม่สมควร งองู พ้นตำแหน่งเพราะลาออกจากราชการ ตอบ กไก่ พ้นตำแหน่งเพราะความตาย วงเล็บ มาตรา หนึ่งร้อยสี่ วรรคสุดท้าย สี่สิบสาม กตร ผู้ทรงคุณวุฒิ มีวาระการดำรงตำแหน่งกี่วาระ กไก่ หนึ่งวาระ ขอไข่ สองวาระ คอควาย สามวาระ งองู สี่วาระ ตอบ กไก่ หนึ่งวาระ สี่สิบสี่ ข้อใดที่ทำให้กตร ผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่ง กไก่ ขาดคุณสมบัติ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สามสิบสาม วงเล็บ สาม ขอไข่ มีเหตุตามมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ หนึ่ง วงเล็บ สอง หรือวงเล็บ สาม คอควาย สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือเป็นผู้ได้รับแต่งตั้ง เป็นคณะผู้บริหารท้องถิ่น งองู ถูกทุกข้อ ตอบ งองู ถูกทุกข้อ สี่สิบห้า การให้กตร.ผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากมีความประพฤติเสื่อมเสีย หรือมีการกระทำ หรือมีคุณลักษณะไม่เหมาะสม ต่อการปฏิบัติหน้าที่ กรรมการข้าราชการตำรวจ ข้อใดกล่าวถูกต้อง กไก่ กตร.มีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนกตร.ทั้งหมด ขอไข่ กตร.มีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกตร.ทั้งหมด คอควาย กตช.มีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนกตช.ทั้งหมด งองู กตช.มีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนกตช.ทั้งหมด ตอบ กไก่ กตร.มีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า สองในสาม ของจำนวนกตร.ทั้งหมด สี่สิบหก กตร.ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งได้รับเลือกในกรณีเป็นผู้ซึ่งเคยรับราชการเป็นข้าราชการตำรวจในตำแหน่งตั้งแต่ผู้บัญชาการหรือเทียบผู้บัญชาการขึ้นไปจำนวนห้าคน แต่ต้องเป็นผู้ซึ่งพ้นจากความเป็นข้าราชการตำรวจไปแล้วเกินหนึ่งปี พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ จะดำเนินการอย่างไรถึงจะถูกต้อง กไก่ ให้มีการคัดเลือกกันใหม่ และให้อยู่ในตำแหน่งเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งของผู้ซึ่งตนแทน ขอไข่ ให้กตร.ที่เหลืออยู่ลงมติไม่น้อยกว่า สองในสาม คัดเลือกบุคคลที่เหมาะสม และมีคุณสมบัติครบถ้วน ดำรงตำแหน่งแทน และให้อยู่ในตำแหน่งเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทน คอควาย ให้ผู้ซึ่งมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ในประเภทผู้ซึ่งไม่ได้รับเลือก ซึ่งอยู่ในอันดับถัดจากผู้ได้รับเลือกลงมา ตามลำดับตามจำนวนที่กตร.เห็นสมควร ในอันดับแรก เป็นแทน และให้อยู่ในตำแหน่งเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทน งองู ปล่อยตำแหน่งให้ว่างลง กรณีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งเหลือไม่ถึงหนึ่งปี ตอบ คอควาย ให้ผู้ซึ่งมีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อ ในประเภทผู้ซึ่งไม่ได้รับเลือก ซึ่งอยู่ในอันดับถัดจากผู้ได้รับเลือกลงมา ตามลำดับ ตามจำนวนที่กตร.เห็นสมควร ในอันดับแรก เป็นแทน และให้อยู่ในตำแหน่งเท่าวาระที่เหลืออยู่ของผู้ซึ่งตนแทน สี่สิบเจ็ด ในกรณีที่กตร.ผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ตามมาตรา สามสิบ วงเล็บสอง วงเล็บขอ พ้นจากตำแหน่งก่อนครบวาระ ควรดำเนินการอย่างไรจึงจะถูกต้อง กไก่ ให้กตร.โดยตำแหน่งเป็นผู้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.แล้วเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี ขอไข่ ให้กตร.โดยตำแหน่งและผู้ได้รับเลือกเป็นกตร.ผู้ดำรงคุณวุฒิตามมาตรา สามสิบ วงเล็บสอง วงเล็บก เป็นผู้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.แล้วเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี คอควาย ให้ผู้ได้รับเลือกเป็นกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา สามสิบ วงเล็บสอง วงเล็บก เป็นผู้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.แล้วเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี งองู ให้กตช.เป็นผู้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.แล้วเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี ตอบ ขอไข่ ให้กตร.โดยตำแหน่งและผู้ได้รับเลือกเป็นกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิตามมาตรา สามสิบ วงเล็บสอง วงเล็บก เป็นผู้เลือกตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกตร.แล้วเสนอไปยังคณะรัฐมนตรี สี่สิบแปด ตามข้อ สี่สิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีมีหน้าที่ กไก่ รับทราบ ขอไข่ รับไว้เพื่อพิจารณา คอควาย อนุมัติ งองู เห็นชอบ ตอบ คอควาย อนุมัติ สี่สิบเก้า เมื่อผ่านมติคณะรัฐมนตรีตามข้อ สี่สิบแปด จะดำเนินการอย่างไร กไก่ ให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง ขอไข่ ให้คณะรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง คอควาย ให้กตช.นำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง งองู คณะรัฐมนตรีประกาศรายชื่อถือเป็นอันสมบูรณ์ ตอบ กไก่ ให้นายกรัฐมนตรีนำความกราบบังคมทูลเพื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้ง ห้าสิบ ข้อใดสามารถเพิ่มจำนวนกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิสาขาผู้เชี่ยวชาญได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย กไก่ กตช.มีมติเห็นชอบ ขอไข่ กตร.มีมติเห็นชอบ คอควาย นายกรัฐมนตรีเห็นชอบ งองู เมื่อมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่มขึ้น ตอบ งองู เมื่อมีรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่มขึ้น